วิเคราะห์บอลลาลีกาสเปน เรอัลโซซีดาด เวอร์ซัส เกตาเฟ่ สนาม เรอาเล่ อารีนา เวลา สิบเก้านาฬิกา ราคาบอล เรอัลโซซีดาดต่อครึ่งควบลูก ทัศนะ เรอัลโซซีดาดเพิ่งจะลงเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกก่อนจะโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีจากการเสมอแบบน่าชนะซึ่งการเสมออินเตอร์มิลานด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ก็นับเป็นการสร้างความมั่นใจก่อนลงเล่นเกมลีกได้เช่นกันซึ่งคู่แข่งในเกมนี้อย่างเกตาเฟ่แม้จะเพิ่งชนะโอซาซูน่า สามสอง แต่เกมนอกบ้านของพวกเขาต้องยอมรับว่าสวนทางอย่างชัดเจนหลังแพ้มาสองเกมโดยที่เสียประตูไปถึงห้าเม็ดเลยทีเดียวอีกทั้งราคาจัดว่าเข้าทางเรอัลโซซีดาดที่เรท ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่านั้นกับความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านด้วยน่าจะปิดจ็อบด้วยสกอร์สวยหรูได้ไม่ยาก ทีเด็ดบอลต่อเรอัลโซซีดาด ฟันธงเรอัลโซซีดาดชนะ สองศูนย์ วิเคราะห์บอลลาลีกาสเปน ราโยบาเยกาโนเวอร์ซัสเสมอ บียาเรอัน สนาม เด บาเยกาส เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ราคาบอล เสมอ ทัศนะ บียาเรอันกำลังอยู่ในช่วงเสียทรงพอสมควรตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังบุกไปแพ้พานาธิไนกอส ศูนย์สอง ในศึกยูโรปาลีกแถมภาพรวมตลอด สี่ เกมหลังรวมทุกรายการพวกเขาหลุดแพ้ไปถึง สาม นัดมองเกมนี้เชื่อว่าไม่ง่ายแน่กับการบุกเยือนราโยบาเยกาโนที่ชนะพวกเขาทั้งไปและกลับในซีซั่นที่แล้วแถมฝั่งเจ้าถิ่นเพิ่งจะเติมความมั่นใจจากการชนะอาลาเบส สองศูนย์ ด้วยกับการที่พวกเขามีเวลาเตรียมตัวที่มากกว่ายังไงก็คุ้มที่จะถือหางกับเรทเสมอในเกมนี้ ทีเด็ดบอลวางราโยบาเยกาโน เสมอ ฟันธงราโยบาเยกาโนชนะ สองหนึ่ง วิเคราะห์บอลลาลีกาสเปนเรอัลเบติสเวอร์ซัสคาดิส สนามเบนิโต บิยามาริน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ราคาบอลเรอัลเบติสต่อครึ่งลูก ทัศนะ เรอัลเบติสเริ่มเจอโปรแกรมค่อนข้างถี่แถมผลงานในเวลานี้ดูจะไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่จากการเก็บบอชัยได้เพียงเกมเดียวตลอด ห้า นัดหลังระวมทุกรายการมองเกมนี้หลังกลับมาจากเกมยุโรปที่แพ้เรนเจอร์ ศูนย์ถึงหนึ่ง ต้องยอมรับว่าไม่ง่ายนักกับการเอาชนะกาดิสที่พาพรวมทำผลงานได้ไม่เลวเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ดีจุดตายของทางกาดิสใช่ว่าจะไม่มีเพราะพวกเขายังไม่สามารถเก็บแต้มได้จากการออกนอกบ้านแถมยังยิงใครไม่ได้พร้อมกับเสียไปถึง ห้า เม็ดกับราคายังมองว่าเรอัลเบติสต่อไม่แพงเกินลุ้นก็นับว่าคุ้มเสี่ยงกับการหวังเบียดชนะได้ในท้า ยอที่สุด ทีเด็ดบอลต่อเรอัล เบติส ฟันธงเรอัลเบติสชนะ หนึ่งศูนย์ วิเคราะห์บอลลาลีกาสเปนลาสพัลมาสเวอร์ซัสกรานาดา สนามเอสตาดิโอเดอกราน กานาเรีย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ราคาบอล ลาสพันมาต่อครึ่งลูก ทัศนะ ลาสพันมาทำผลงานได้ย่ำแย่พอสมควรในช่วงออกสตาร์ทซีซั่น ห้า นัดแรกจากการหลุดแพ้ไปถึง สาม เกมโดยที่ยังไม่ชนะใครจึงไม่แปลกที่ตอนนี้จะรั้งอยู่รองบ่วยโดยไม่มีทีท่าว่าจะกลับเข้าฝั่งในเร็ววันมองเกมนี้ต่อให้จะได้เล่นในบ้านและเจอทีมโซนเดียวกันอย่างกรานาดาที่หลุดแพ้ สี่ จาก ห้า นัดทว่าฝั่งผู้มาเยือนก็ดูพอมีทรงกว่าจากการเก็บชัยในลีกได้เป็นที่เรียบร้อยอีกทั้งเรทราคาลาสพันมาสเป็นฝ่ายถือต่อ ศูนย์ ห้า ดูแล้วยังเหนื่อยกับการลุ้นชัยเกมนี้สู้วัดรองกรานาดาเปิดเหลี่ยมลุ้นที่กว้างกว่ายังไงก็หายห่วง ทีเด็ดบอลรองกรานาดา ฟันธงกรานาดาเสมอ หนึ่งหนึ่ง วิเคราะห์บอลลาลีกาสเปนแอตมาดริด versus เรอัล มาดริด สนามซิบิตาส เมโตรโปลิตาโน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ราคาบอล เสมอ ทัศนะ ทั้งสองทีมต่างเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานแถมส่วนใหญ่ล้วนเป็นแข้งขาประจำแต่ทีมที่ดูน่าเป็นห่วงจริงๆเห็นจะเป็นทางแอตมาดริดที่มีแข้งเดี้ยงถึงแปดรายในเวลานี้อีกทั้งผลงานในช่วงหลังเริ่มออกลูกแผ่วให้เห็นจากการไร้ชัยมาสองเกมติดรวมทุกรายการแม้พวกเขาจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งเอาเรื่องยามเล่นในบ้านแต่การต้องเจอทีมอย่างเรอัลมาดริดที่มักมีลูกเก๋าจนสามารถคว้าชัยมาต่อเนื่อง ประจวบเหมาะกับราคาถือว่าเปิดให้เลือกกันด้วยกับเกมดาร์บี้แมตช์ที่ไม่มีใครยอมใครกันแบบนี้กลับเอียงไปทางเรอัลมาดริดที่จุดอ่อนมีน้อยกว่าก็น่าจะคุ้มเสี่ยงอย่างไม่ต้องสงสัย ทีเด็ดบอลวางเรอัลมาดริด เสมอ ฟันธงเรอัลมาดริดชนะ หนึ่งศูนย์